สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ว่างๆ ก็เลยจะพามาเดินดูสวนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด แล้วก็จะมาเก็บมะละกอด้วยค่ะ มะละกอลูกแรกสำหรับการปลูกนะคะ แล้วก็เลยอยากให้มาดูสวนไม่ได้มา2-3 วันแล้วค่ะ เพราะว่ามัวแต่ยุ่งๆอยู่งานเยอะช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันค่ะ สวนสาธารณะนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ ตัวนี้ถ้าใครตามอยู่ก็จะรู้นะคะ มันจะเป็นสวนสาธารณะที่ ทุกคนในหมู่บ้านช่วยกันทำนะคะ แล้วก็กินด้วยกันอยู่ด้วยกันนะคะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะ แดดจะร้อนนิดนึงนะคะ เพราะมากลางวัน พอดีคิดอยากกินส้มตำค่ะ โอเคนะคะ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดเริ่มออกแล้วนะคะ ฝักเล็กๆ ข้าวโพดค่ะ เทศ ทิ้ง มะเขือเทศ นี่ค่ะมะละกอ แต่มะละกอพันธุ์นี้จะกลมๆนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะ ลูกไหน ลูกนี้น่าจะได้แล้วนะคะ น่าจะเป็นลูกนี้ บิดเลย เย้ ได้แล้วค่ะ มะละกอของเรา หนึ่งลูก ลูกกลมๆนะคะ ไม่เหมือนที่เมืองไทย แล้วก็อีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ เอาไปแกงอ่อมดีกว่าค่ะ แล้วบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ หรือว่าเพิ่งเข้ามา ที่นี่เป็นสวนสาธารณะของหมู่บ้านค่ะ เราก็จะปลูกแล้วก็แชร์กินด้วยกันนะคะ ได้มะเขือแล้วค่ะ แล้วก็มะละกอ มะละกอ มะเขือ เดี๋ยวเก็บผักไอ้นี่ก่อน เอาไปแกงอ่อม ผักตัวไหนเนาะ ผักนี่แหละค่ะ เรียกผักอะไรเนาะ ลืมชื่อ ไม่เป็นไร อันนี้ใส่ก่อน วางข้างบนดีกว่า นี่ค่ะ อู้ อยากกินขนมจีนแท้ ทำไม่เป็น หอยที่แขวนไว้ก็ยังอยู่นะคะ บรรยากาศดีค่ะ พิซซ่า นี่ก็จะมีเตาพิซซ่านะคะ เตาพิซซ่า แล้วก็เตาบาร์บีคิวตรงนี้ค่ะ เย็นสบายดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าในแดดร้อนมาก เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ ไปทำอะไรอร่อยๆ กินดีกว่าวันนี้ แฟนไม่อยู่ไปตกปลา แล้วเจอกันค่ะ